อันนี้วิดีโอนี้ครูจะมาสอนแนวทางในการทำงานนะครับ ก็อันดับแรกเลยเราเข้าไปที่ Google Classroom เสร็จแล้วให้เราเลือกบัญชีนะครับ ในกรณีนี้นี่ก็ต้องเป็นบัญชีที่เป็นรหัสนักเรียนของหนูอะ ที่เราสมัครกันไว้ที่ครูให้จดไว้อะครับ อ่ะเราลงทะเบียนกันเข้าไป นะครับ รหัสก็เป็นรหัสที่ ครูให้นักเรียนจดไว้อะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีรายรายวิชาต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ ในกรณีที่นักเรียน ไม่เห็น รายวิชานะครับ หรือว่า งานนะครับให้นักเรียนเข้าไป เพิ่มรหัสนะครับนะเราก็จะมีรหัสมานะครับ ซึ่งครูส่งในแชทให้แล้วเนาะ โอเคครับ ต้องเป็นเมลที่มันลงท้ายด้วยคันไร่เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหานะครับ เราสามารถเปลี่ยนบัญชีเลือกบัญชีได้เลยนะครับ ให้เป็นคันไร่ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เข้าร่วมครับ เมื่อเข้าร่วมเสร็จแล้วปั๊บนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิชาประวัติศาสตร์ม สองทับหนึ่งนะครับ ซึ่งครูโยนงานไว้แล้วทั้งสองห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องหนึ่งแล้วก็ห้องสองนะครับ ให้เราไปที่งานของนักเรียนนะครับ มีใบงานทีนี้มันมีกำหนดส่งนะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ สี่กุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ให้คะแนนนะครับของครูนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบรูบิกนะครับ ถ้านักเรียนตอบถูกก็ได้จะจะได้ห้าคะแนน มีความรับผิดชอบต่องานก็จะได้สาม รวมกันแล้วมันจะได้แปดคะแนนนะครับตรงนี้ แต่ในระบบเราเห็นเห็นข้างล่างตรงที่ใบงานหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าไหมครับ มันจะระบุว่าสิบคะแนน ทีนี้เมื่อเราทำงานตัวแปดคะแนนเนี่ย ถ้าเราทำงานได้เต็มเลยนะ มันจะปรับเป็นสิบคะแนนอัตโนมัตินะครับ ระบบมันจะทำให้เองนะครับผมนะครับ หน้าที่เราก็คือมีกะมีเข้ามาเสร็จแล้วปั๊บเราก็ เข้ามาแล้วเพื่อที่จะทำงานครับ ด้านล่างครับเห็นไหมครับ งานของคุณอยู่ด้านล่าง นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งเป็น ในส่วนของวิชา ประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งครูแชร์ลิงก์ให้ละนะครับ อ๋อ นี่ครูยังไม่ตก เข้าใช้งานนะครับ เราก็ใส่ตัวเดิมเลยนะครับ อืม นะครับผมเราก็ต้องล็อกอินก่อนในรหัสและอีเมลที่เป็นชื่อบัญชีของโรงเรียนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับลองดูนะครับเมื่อกี้คุณล็อกอินไปละน่าจะได้แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ ยังเกิดข้อผิดพลาดอยู่อ่าโอเคมันจะลิงก์มาละ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะสามารถเข้าได้แล้วนะครับผมในกรณีถ้านักเรียนที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วมุมบนขวาครับเห็นไหมครับเราสามารถสลับ Account ได้นะครับผมโอเคเนาะ อันนี้เราก็ศึกษาในมือถือไปเพราะว่าหนังสือเราไม่เพียงพอนะครับ อ่าเสร็จปั๊บนะครับ อ่ะครูออกมาเดี๋ยวโทษทีครับผม เสร็จแล้วนะครับ อ่าในเอกสารนะครับพอศึกษาเสร็จปั๊บนะครับก็จะมีงานของเรานะครับซึ่งอยู่ด้านบน ให้เราเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วปั๊บตรงการใช้งานตรงนี้นะครับมันจะมีมุมมุมบนขวานะครับนักเรียนจำเป็นจะต้องโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Google เอกสารตรงนี้ครับ ใน Play Store นะครับหรืออ่าไออ่าหรือว่า App Store ของนักเรียนนะครับผม เข้ามาใช้นะครับก็คือ Google เอกสารเนาะ ค้นหาได้ครับชื่อมันจะเป็น Google Doc ครับผม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็โหลดลงมา ปั๊บอันนี้ครูโหลดลงมาแล้วเนาะแล้วก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยปั๊บมันจะลิงก์เข้ามาเลยครับทีนี้ โอเคครับนักเรียนจะเจอตรงนี้นะครับเราสามารถแก้ไขเอกสารได้เลยนะครับ เราสามารถแก้ไข เราได้เลยนะครับเช่นปูปอนะครับ ชั้นม ชั้นอะไรก็ว่ากันไปสมมติว่าทำเสร็จละอ่ะสมมติว่าคุณตอบเสร็จละปุ๊บตอบเสร็จละ ซึ่งตรงนี้มันจะมีอยู่ประมาณสักสองใบงานเนาะนักเรียนนะครับสองใบงานนะครับสองกิจกรรมนะครับผมเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเครื่องหมายถูกด้านมุมบนซ้ายเห็นไหมครับ กดปุ๊บ แล้วก็แบ็กออกไปนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อเมื่อเราเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วปั๊บให้เรากลับไปที่ แอปของอ่า Google Classroom นะครับซึ่ง อันนี้นะครับ เราได้ทำงานแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรารีเช็คอีกครั้งนะครับเข้าไปอันที่หนึ่งนะครับ ดูซิว่างานเราได้แก้ไขหรือยังนะครับมันอัปโหลดไปให้เราหรือยังนะครับเดี๋ยวเราสักครู่อาจจะต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า โอเคเห็นไหมครับที่คุณครูเปลี่ยน แก้ไขนะครับก็สามารถที่จะส่งได้เลยนะครับผม ก็กดส่งไปได้เลยครับผมก็ต้องดูเกณฑ์ด้วยนะครับว่าถูกต้องจะได้เท่าไหร่นะครับได้กี่คะแนนนะครับผมมีเกณฑ์ของมันนะครับ ความรับผิดชอบส่งเวลาเออส่งตรงส่งงานตรงเวลาและเรียบร้อยนะครับส่งงานตรงเวลาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งไปนะครับผม ก็ในส่วนของส่งนะครับเราสามารถลบอันที่เป็น พี ดี เอฟ สีแดงๆนี่ออกครับ เพราะครูไม่ได้ใช้นะครับเราส่งแค่ไฟล์เดียวนะครับคือไฟล์ Google Doc แล้วก็ส่งครับ โอเคครับ ถือว่าพอส่งเสร็จแล้วปั๊บ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการครับ